สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของ CPU จะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือ Fetch เป็นการนำคำสั่งหน่วยความจำเนี่ยมาเก็บไว้ที่ CPU แล้วก็ถัดไปจะเป็น Decode ก็คือแปลคำสั่ง ถัดมาจะเป็น Execute ก็คือปฏิบัติคำสั่งหลังจาก Decode ออกมาแล้ว อันนี้จะเป็นวงจรภายใน CPU ที่ออกแบบ เมื่อเรากดเปิดเครื่อง ก็จะเกิดการรีเซ็ตที่ Control Unit ทำให้เกิดการรีเซ็ตค่าเคลียร์ทั้งหมดภายใน program counter ให้เป็นศูนย์ทั้งหมด แล้วก็เป็นตัว data address bus ก็คือจะเป็นศูนย์ทั้งหมด ถัดมาก็จะมี data bus D0 D15 ในการป้อนค่าตามคำสั่งต่างๆ ส่งมายังตัว instruction register โดยจะมีขา R0 R1 R2 R3 เป็นตัวป้อนคำสั่งหรือว่ารับคำสั่งส่งคำสั่ง Instruction set ภาษาภายในเครื่องก็คือเราจะกำหนดให้ โดยที่ R0 ถึง R3 เนี่ยเป็น register ที่ใช้ทำงานเป็นทั้งตัว opcode แล้วก็ตัว source แล้วก็ G0 ถึง G3 เนี่ยเป็น แล้วก็ clock 1 clock 3 เป็นตัว control unit โดยที่ถ้า G0 เป็น high แล้วก็ G2 เนี่ยเป็นG0 เป็น high เนี่ยจะเป็นข้อมูลไหลเข้า แล้วก็ G0 เป็น low เนี่ยจะเป็นข้อมูลไหลออกไปยัง Data Bus ในการกำหนดตัว opcode 2 บิตจะให้กำหนดให้เป็น R0 เป็น 00 R1 เป็น 01 R2 เป็น 10 แล้วก็ R3 เป็น 11 ตัวอย่างเช่น ถ้า opcode เป็น 00 ก็จะแปลได้ว่าเนี่ย opcode ก็คือ R0 ถ้า source เป็น 01 ก็ประธานก็จะเป็น R1 แล้วก็ในส่วนของกริยา หรือว่า opcode 4 บิต จะเป็นการนำเซตข้อมูลว่าจะเกิดการกระทำใดๆ หากเราป้อนข้อมูลไปตามบิต อย่างเช่น ถ้าป้อนเป็น 0 0 0 0 จะกลายเป็น move ก็คือย้ายข้อมูล 0 0 0 1 เป็นการ add ข้อมูลหรือเป็นการบวก แล้วก็ 0 0 1 0 sub ก็คือการลบ แล้วก็ 0 0 1 1 จะเป็น multi ก็คือการคูณ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่กำหนดให้เป็น 0 1 0 0 ก็จะเป็น divide ก็คือตัวหาร ในรูปแบบคำสั่ง ก็จะกำหนดให้เป็น D7 ถึง D4 เนี่ย เป็นตัว opcode D3 ถึง D2 เนี่ยเป็นตัวกริยา แล้วก็ D1 ถึง D0 เนี่ยเป็นตัว Source โดยภาษา Assembly ก็จะเป็นการภาษาพื้นฐานของเครื่องโดยที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมา เช่น A0 เป็น move R0 R1 จะตีความได้ว่า เป็นการนำเอาข้อมูล R1 เนี่ยไปใส่ใน R0 โดยที่ R1 เนี่ยยังมีค่าเหมือนเดิม ประมาณนี้พอละ
วันนี้ใช่ไหมที่ว่าต่อเข้า control unit
อะไรกัน
สายตืดตืดตืดไม่ได้หรอกช่างมันเถอะ